ที่เกิดดินกินกับน้ำ
เที่ยว
สวัสดีครับเที่ยวกับดินกินกับน้ำพี่ชิงชาสวัสดีตรงดุนด้วย
ค่ะ
น้องอยู่ตรงดุนด้วย
วันนี้เราจะทำอะไรนะ
ทำพิซซ่าเดี๋ยวจะไป
ทำพิซซ่า
ทำพิซซ่าจะไปซื้อของแล้วก็จะมาทำพิซซ่าทำไปปิกนิกที่สวนลุม
ไปซื้อของ ที่ไหน
สวนลุมเหรอ
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อนนะ
โอเค
ไปเลย นี่อะไรนะ เรามาหยิบอะไร
แป้งพิซซ่า
แล้วต่อไปเราจะไปหยิบอะไร ชีสปะ
ชีสใช่
โอเค เราได้อะไรนะ เราได้ชีสใช่ปะ
เราได้ชีสมาแล้ว
ไปหาอะไรต่อ
จะไปหาซอสมะเขือเทศไม่กันไส้กรอก
โอเคไป
ซอสมะเขือเทศมาเรียบร้อย
ไปเอาไส้กรอก
ไส้กรอกกัน
วาง
วาง
ที่เราได้ไส้กรอกมาเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเนาะ ทำดีๆ
บายเลย นี่วันนี้เราจะมาทำพิซซ่า
เอาแป้งใช่ไหม เอาซอสใส่นะ
นี่คืออะไร
แป้งพิซซ่า ทาให้ทั่วเลย
โอเคอ่ะน้องน้องเอาให้กล่องเลยกับเฮียแบ่งกันช่วยๆกัน ต่อไปทำอะไรครับ
โรยชีส
อ้าวโรยเลย
โอ้โห โอเค อ่า เรียบร้อยโอเคครับ
เสร็จแล้วไปไหน
อ้วนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
เหลือไปไหนครับ
อบ
โอเคอ่ะ
แล
พิซซ่าเสร็จแล้วค้
พิซซ่า
ว
รับ
เสร็จแล้วครั
ยังไม่ได้กินเลย
บ แล้วครับ
อุ้ยอุ้ยจริงนะน่ะ
โอ้
โอ้
ลองชิมดิอร่อยไหม
ร้อน
ฝีมือใคร อร่อยอร่อยป่ะชิมอ่ะ
แล้วก็ สวัสดีครับกินหมดแล้วครับ
กินคนเดียวเลยปะเนี่ย
ใช่ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
น้องอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยทำไงนะ
ให้เต็มร้อยเลยเต็มร้อยเลย
ฝีมือใครอ่ะ
ทีมือแผ่นดินกับไฟน้ำแล้วก็โกตุกแล้วก็พี่อาร์
หรอ โอเค
เดี๋ยวเราจะไปกินต่อที่สวนสาธารณะนะครับเดี๋ยวเราจะทำใหม่นะครับ
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ ไป ไป
ตอนนี้เธออยู่ไหน
เราอยู่ที่สวนลุม
ในนี่ทำอะไรรออะไร อันนี้รออะไร
รอปั่นเป็ด
ถ้าปั่นไม่ได้เราให้ว่าหลังนะ คนเยอะมากค่ะวันนี้ ดูอันนี้คือคิวรอปั่นเป็ดนะ เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ปั่นเป็ดครับทุกคนเมื่อกี้เดี๋ยว
เธอลองชน
ยายเมื่อกี้เดี๋ยวปั่นเป็ด ต้องย้ายมาอยู่อันนี้เพราะว่าจะได้นั่งด้วยกัน4 คน 4 คน
สี่คนเลยใช่ปะ
เราก็ใหญ่
สวยเนาะสวยไหม
อุ้ยดูตัวนั้นสิเขาเอียง
เขาเป็นพ่อลูกไง น้องเป็นไงบ้างน้อง
บายบาย
น้องชอบไหม
น้องชอบไหม บายบายนี่ด้วย
บาย บาย
ว่าไง
พร้อมกันนะ1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเรามีลูกสามคนก็
หนึ่งสองสาม เว้ย โอเค พร้อมกันนะ one two three <laughs> ตอนนี้เราทำอะไร พัก
เรากำลังจะกินพิซซ่านะครับ
อุ้ย
เลย
นี่พิซซ่า นี่พิซซ่ามีหอมมาก
หอมไหม
หอมมาก
อร่อยไหม
อร่อยป่ะน้อง ทำไมอะไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยไหม ไม่